Backpack อะเราส่วนใหญ่เราจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างซะมากกว่าเนาะ เออแต่ครั้งนี้คือเต็มตัวมากเต็มมากเลย
วันนี้เราก็จะไปข้ามชายแดนกันนะคะทุกคนตื่นเต้นมาก
ก็ต้องเดินทางไปอีกยาวเลยประมาณสิบชั่วโมงเนาะในการไปเดินทางไปหนองคายเพื่อที่จะไปลาวนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้รถแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำบัตรผ่านตมนะครับทุกคน เอกสารที่ใช้ก็มีพาสปอร์ตหนึ่งเล่มนะครับทุก เข้าไปทางช่องทำอัตโนมัติเลยทุกคน เราก็เลยได้เข้าลาวเร็วนะครับกว่าปกติ พอเราก็จองตั๋วรถนะครับ ก็ประมาณสามสิบห้าบาทนะครับทุกคน
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นแผนการเดินทางข้ามชายแดนของเรานะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นกระเป๋า backpack ซึ่งไม่เคยได้ใช้ backpack เลย งงมาก เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าเราพกอะไรมาบ้างนะครับเนาะที่เราเตรียมก่อนก็คือจะเป็นพวก iPad เครื่องสำอาง ใส่ชาร์จ ขนมนิดหน่อยนะเวลาเดินทางแล้วก็ทิชชู่เปียกแล้วก็อาจจะมีแบบพาสปอร์ตแล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่เรากำลังถ่ายอยู่นะครับทุกคน หูฟัง power bank เนาะ อันนี้คือดีมากชอบ ของใช้
และตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพร้อมออกเดินทางแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะเดินทางแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่หนองคายนะครับทุกคน นี่ และนี่ก็คือกระเป๋าที่เราเตรียมมากระเป๋าเซเว่นซึ่งซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ใช้เลยเอาจริงเราเที่ยว backpack อะเราส่วนใหญ่เราจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างซะมากกว่าเนาะ เออแต่ครั้งนี้คือเต็มตัวมากเต็มมากเลย เดี๋ยวเราจะไปข้ามชายแดนกันนะครับทุกคน ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างน่าจะเป็นครั้งแรกของเรา
ไปตรงไหนอะลูก
ครับอ่าหนูว่าจะไปเวียงจันทร์ก่อนครับ
หนูต้องสวยแน่เลยอะ
ใช่ครับหนูจะไปถ่ายพวกวัดลง YouTube
คนเดียวนะ
คนเดียวครับ
ก็เป็นแผนการเดินทางครั้งแรกของเราที่ไปเที่ยวลาวนะครับทุกคน เป็นการข้ามชายแดนครั้งแรกของเราด้วยตื่นเต้นมาก เราก็เดินทางพร้อมกับเพื่อนนะครับเพื่อน
ไม่รู้จักกันค่ะ
ไม่รู้จักกัน
ฟิลไม่รู้จักกัน
เราก็ต่อรถไปยาวเลยนะครับ เพื่อที่จะไปสถานีกลางบางซื่อนะครับทุกคน หลังจากที่เราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ เราก็เป็นตู้นอนชั้นสองนะรอบรถสองทุ่มกว่าถึงหกโมงกว่านะครับ ช่วงระหว่างว่างๆเราก็ว่าจะทำการบ้านด้วยนะครับทุกคน หลังจากที่ถึงเวลาเดินทางของเราแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปจังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับทุกคน ก็ใจหนึ่งก็คือแบบยังไม่เคยไปจังหวัดหนองคายเลยนะครับทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในตู้นอนชั้นสองนะครับ บอกก่อนนะครับว่าตู้นอนชั้นสองมีทั้งสองประเภทนะครับ แบบปรับอากาศแล้วก็แบบพัดลมนะครับทุกคน แล้วแต่ความสะดวกของเราเนาะ
ตอนนี้เราก็มาขบวนที่ สองคันที่สิบเอ็ดที่นั่งสิบเจ็ดนะครับทุกคนชั้นบนเนาะ อันนี้ชั้นล่าง และนี่ก็คือ เอ่อชั้นสองนะครับทุกคน แบบห้องปรับอากาศ นี่ตรงนี้เขามีไฟด้วยนะ แล้วก็ปลั๊กเสียบ
ชั้นสองก็คล้ายๆชั้นหนึ่งเลยนะครับ แต่เพียงแค่ชั้นสองนอนรวม
เราว่าค่อนข้างโอเคเลยโอเคเลยนะเอาจริงๆชั้นสอง ห้องปรับอากาศเคยนั่งแต่ชั้นสามชั้นหนึ่งเนาะที่เคยนั่งเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางไปอีกยาวเลยประมาณสิบชั่วโมงเนาะในการไปเดินทางไปหนองคายเพื่อที่จะไปลาวนะครับทุกคน รอติดตามคลิปกันได้เลยนะครับ
ส่วนห้องน้ำอยู่ทางนั้นเลยนะครับทุกคน น้ำก็ยังใช้ได้ปกติเนาะ เราจะบอกว่าห้องน้ำโอเคมากเพียงแต่ไม่มีห้องอาบน้ำนะครับทุกคน แบบชั้นหนึ่ง เราก็มาจัดแจงห้องนอนนะครับทุกคน และที่พลาดกันไม่ได้เลยนะครับ ก็คือขนมนั่นเองนะครับ เนื่องจากชั้นสองอ่ะมันมีความเป็นส่วนตัว จะไม่ค่อยมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของที่นี่นะครับ หลังจากที่เราเหนื่อยล้าจากการเดินทางมามากแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวพักผ่อนนอนเล่นนะครับทุกคน คือเหนื่อยไม่ไหว แล้วก็ดูซีรีส์นะครับทุกคน กินขนมเพลินๆ หลังจากดูซีรีส์เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการบ้านต่อนะครับ เพื่อให้มันเสร็จไปเลยนะครับ จะได้เที่ยวแบบหลับลื่น ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนิดๆนะครับทุกคนในการเดินทางเราก็ตื่นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพลียมาก ตอนนี้เราก็ถึงอุดรแล้วนะครับทุกคน ใกล้จะถึงหนองคายในเร็วๆนี้นะครับทุกคนแบบตื่นเต้นมาก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่ง นะครับ เราน่าจะไปถึงที่หนองคายประมาณหกโมงยี่สิบห้า เพลียมาก
หลังจากที่ใกล้ถึงสถานีนะครับ พี่เขาก็จะมาเก็บทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เก็บเบาะให้เรานะครับ เพื่อให้เรานั่งได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ
นี่ก็คือช่วงประมาณ ห้าโมงนิดๆจะหกโมงแล้วนะครับทุกคน เราจะไปถึงหนองคายแล้วก็จะไปที่ตมเนาะเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาว
และแล้วขบวนรถไฟเราก็มาถึงที่สถานีหนองคายแล้วนะครับทุกคน เย่เราจะได้ไปเที่ยวลาวแล้วเนาะ หลังจากที่เราลงสถานีแล้วเราก็จะมาต่อพี่สามล้อนะครับ ไป ห้าสิบบาทนะครับที่สะพานมิตรภาพ
ตอนนี้เราก็ได้รถแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำบัตรผ่านตมนะครับทุกคน เอกสารที่ใช้ก็มีพาสปอร์ตหนึ่งเล่มนะครับทุกคน
นี่เลยนะครับ
ซึ่งจะบอกว่าเที่ยวลาวง่ายมาก
เราก็เดินทางไปถึงด่านหนองคายนะครับ ฝั่งไทยก่อนนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปสปป.ลาว ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับทุกคน ตอนเช้าที่หน้าด่านคนแน่นมากเลยทุกคน ส่วนใครมีพาสปอร์ตไทยอยู่ฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะไปสแกนลายนิ้วมือแล้วก็สแกนหน้านะครับทุกคน ก็มาซื้อตั๋วต่อเลย
ซื้อตั๋วแล้วนะครับ ไปลาว ตื่นเต้นมาก นั่งรถบัสกันนะครับทุกคนจะไปลาว คือเราใช้พาสปอร์ตแล้วก็เข้าไปทางช่องทำอัตโนมัติเลยทุกคน เราก็เลยได้เข้าลาวเร็วนะครับกว่าปกติ พอเราก็จองตั๋วรถนะครับ ก็ประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับทุกคน
ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นธงชาติไทยนะครับทุกคน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของธงชาติสปป.ลาวนั่นเองนะครับทุกคน เรากำลังข้ามแม่น้ำโขงไปนะครับ เพื่อที่จะไปหน้าด่านของฝั่งสปป.ลาวครับ แล้วก็มากรอกเอกสาร บัตรผ่านพรมแดนลาวนะครับ ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกคน แล้วก็มายื่นให้เขานะครับ ส่วนค่าเข้านะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทในการผ่านเข้าสปป.ลาวนะครับทุกคน ใช้เอกสารสองอย่างคือพาสปอร์ตกับบัตรผ่านนะครับ แล้วเราก็มาแลกเงินแล้วก็ซื้อซิมที่นี่เลยนะครับ ซิมก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทไทยนะครับทุกคน หลังจากที่เราได้รถแล้วนะครับ เราก็มาแชร์กับพวกพี่เขานะครับ ก็รู้จักกันนะครับเพื่อที่จะไปเวียงจันทร์นะครับ เราก็ต่อราคาเขาคนละหนึ่งร้อยเองนะครับทุกคนถูกมาก แล้วพี่เขาก็จะแชร์ข้อมูลไอเดียการเดินทางของสปป.ลาวให้เรานะครับทุกคนว่าใช้แอปนี้เลยนะครับทุกคน และแอปจองตั๋วรถไฟก็จะเป็นแอปนี้นะครับ ก็พี่ยุ้ยเขาก็เป็นพี่ที่เรารู้จักที่สปป.ลาวนะครับ เขาก็บอกว่าจะมาเที่ยว สิบสี่ วันนั่นเองนะครับทุกคน บรรยากาศธนาคารบ้านเมืองที่สปป.ลาวนะครับ แล้วก็จะบอกว่าการขับรถที่ลาวนี่ตรงกันข้ามกับของไทยนะครับ อยู่คนละเลนกันเลยนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาที่ลาวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับทุกคนตื่นเต้นมาก
Apple Store ก็มีนะจ๊ะที่สปปลาว ตอนนี้เราก็อยู่เวียงจันทร์แล้วนะครับทุกคน เราก็จะเที่ยวต่อเลย ส่วนทริคการเดินทางแล้วก็ทำขั้นตอนให้ดูนะคะว่ามีประมาณนี้นะครับทุกคน เราว่าการเดินทางข้ามลาวเนี่ยมันค่อนข้างง่ายสะดวกแล้วก็ใช้เอกสารไม่เยอะด้วย แนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาลองเที่ยวคนเดียวดูนะครับ